อันนี้เนาะ
And I love girls in she had. So I gave her car key, and she helps me to bed. And I tell her I said all the lies. I say, my darling, you were wonderful tonight. Oh, my darling, you were wonderful tonight.
ครับผมสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
กับครอบครัวบาร์บีคิวรีสอร์ทของเรานะฮะทุกสาขา 6 สาขาวันนี้
ครับผม
มาประชุมประจำไตรมาสแรกประจำปีแล้วกันนะครับ
ครับผม
อยากฟังเพลงอะไรก็ลองขอมาดูหรืออยากเต้นแต่ตอนบีบงานเขาบอกขอสนุกสนุก
ใช่
แต่กินน้ำเปล่ามันสนุกได้ไหม
<laughs> ได้สนุกแบบดิบๆได้อยู่นะครับ
<laughs> เอาดิบไปเลยแล้วกัน
ปกติเราเล่นสาขาปากเกร็ดทุกวันศุกร์และวันเสาร์น้องมือเรา
ใช่ครับผม
จะพยายามให้ลูกค้าเนี่ย entertain กับลูกค้าเราจะพยายามคุยกับลูกค้าอยู่เสมอ
ใช่เพราะเผื่อเราได้กินกุ้ง
เพื่อเราเนี่ย <laughs> ไม่ใช่
สวัสดีผู้จัดการสาขารังสิตเนี่ยยังสวยเหมือนเดิมเลยนะฮะ
ฮะ มือกลองจำได้ด้วย
จำได้สิสวยขนาดนี้
โอ้โห มือกลองผมนี่ไปทุกสาขาเลยนะเนี่ย
ผมไปเล่นนวนครที่แรกก็ปิดตัวไปแล้ว
ฮะ มือกลองไปตั้งแต่กี่ขวบเนี่ยเห็นบอกว่าบาร์บีคิวรีสอร์ทเราเปิดมาเกือบจะ20 ปีแล้วนะมือกลอง
ใช่ครับ
แสดงว่ามือกลองนี่ไปตั้งแต่อยู่ป.5
ไปเล่น
ป่ะเนี่ย โอว่ากันไปวันนี้พิเศษนะครับ รวมเขาเรียกว่า นะสำนักงาน เอาเพลงจังหวะเลยเลยมือกลอง
ใช่ครับ
โอ้บีบงานมาให้เป็นจังหวะจังหวะเลยว่าอย่างนั้น อ้าวจังหวะก็จังหวะนะครับถึงแม้เราจะดื่มน้ำเปล่ารับประทานกับข้าว ก็จังหวะได้ป่ะ อ้าวหมดแก้วหมดแก้ว มีไหมหมดแก้ว เยอะ
รบกวนเร่งแอร์ขึ้นหน่อยนะ
ชอบบรรยากาศแห่งการได้รำเฮไรร่วมวงกับเพื่อนรู้ใจจะหาสุขใดไม่มีเปรียบปานลิ้มรสมันดีน้ำแข็งโซดาเขาอารมณ์ขันก็เปิดประตูสวรรค์ชั้นโซดาบันแห่งวันเมาเมา เพื่อนกินอาหารกับเพื่อนรู้ใจนานๆเจออย่าเกรงใจโทไอ้เกลอน้ำมีดีกรีซื่อสัตย์ต่อเรา ดื่ม น้ำอำพันดื่มกันอภรป้อนลมชมดาวลมมาเยือนมาลมมาเตามาเล้ามาลมสมใจถูก
ตรงไหน
อารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์โกเล้งยังเมาไม่พอแม้นมรณาเพราะเหล้ายิ่งยืนท่านสุนทรภู่ชิดภูและทัดยังยืนอยากและคนอื่นๆล้วนเป็นตัวยืนเสน่ห์มีรายแดดลมลมแผ่วมานั่งชมแก้วริมคลองไม่มีบรันดีสีทองก็มีบรันดองชมชาย นั่งร้องดนตรีกีตาร์ช้อนชาจะนำเราไปสุขาวดีรำไรเลี้ยงดวงฤทัยสหายโซโล เอ๊ะ จังหวะหน่อยแล้วกันนะครับ วันนี้พิเศษบอกว่าบีมาว่าขอจังหวะนะเอ๊ะ อารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์โกเล้งยังเมาไม่พอแม้นมรณาเพราะเรายิ่งยืนท่านสุนทรภู่ชิดภูและทัดยังยืนอยากขอและคนอื่นๆล้วนเป็นตัวยืนเสน่ห์มีไร แดดลมลมแผ่วมานั่งชมแก้วริมคลองไม่มีบรันดีสีทองก็มีบรันดองชุ่มใจ นั่งร้องดนตรีกีตาร์ช้อนชามจะนำเราไปสุขาวดีรำไรเลี้ยงดวงฤทัยสหายสุรา เฮ้
เราจะ guideline นิดนึงฮะเซเว่นอยู่ใกล้ๆนะครับหนุ่มๆคนไหนยังเขินอยู่
ไปซื้ออะไรเนี่ย
ไปซื้อเหล้าซื้อเบียร์
ซื้อไม่ได้ยังไม่6 โมง
อ๋อยังไม่บ่ายสองเลย
จังหวะ บ่าย 2ยังซื้อเบียร์ไม่ได้ที่เซเว่นมือกอง
ไม่ซื้อได้ถึงบ่ายสอง
เอาจริงเหรอเฮ้ยมือกองมืออาชีพมาก โอ้โอ้โอ้กะจังว่าสาวสำน้อยสงขันอายและคอยท่าเจ้าเต่าขึ้นฮอดเด้อหัวใจปวดร้าวระโอ้ยปวดร้าวปวดร้าวจังว่าเจ้าไปอยู่ใสแห่บังไฟด้วยกันไปก่อนอายยังหำฮอนำเจ้าเด้ออายยังหำฮอคิดถึงเจ้า
เอาแล้วเอาแล้วมาแล้ว
คิดถึงเจ้า เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟ ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้งมาโอบกอดความหลังที่เฮายังคุ้นที่เฮายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักพักกายให้หายเหนื่อย
อ่ะหมดแรงโซโล่ขึ้น
หายเหนื่อยหวนคืนมาแผ่นดินอีสาน บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบั้งไฟก้อยฝนมันตกปอดปอดต่อก้อยฝนมันตกตกแห้งแห้งให้บักแตงเป็นหน่วยตกกล้วยกล้วยให้บักกล้วยเป็นหวีโอ้ ละนอ บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงจะมันทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮาบ่ต้องทุกข์ต้องโศกกลับคืนมามวนน้ำกันสักครากลับคืนมาร่วมเล่นตมสักทีโอ้ ละนอ โอ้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  โอ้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  โอ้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 ละนอ เอากีตาร์ลงเนี่ย มาช่วงนี้สับสนกับ channel อยู่นะครับ มาต่อเนื่องเลย Hey โย่นึกเสียงจากเด็กวัดแข็งแรงเหมือนกับมึงเอาลิ้นงัดพูดเบาๆถึงไรไป7 วัดมึงตั้งใจฟังนะก่อนจะวิ่งก็ต้องกลิ้งมาก่อนยังไม่ได้ซิ่งก็ต้องวิ่งมาก่อนก่อนจะวิ่งก็ต้องปิ้นมาก่อนถ้ามึงยังไม่สิ้นก็ต้องดิ้นมาก่อนและนี่คือชาติของสาวของแท้มึงต้องนั่งนอนดาวไม่มีเครื่องเพชรแพรวพราวแต่กูต้องไม่ชาติทองเปล่าก็มีวันลืมว่ากูมาจากไหนและกูต้องพยายามขนาดไหนถ้าเป็นกูคนเดียวก็คงไม่อาจไหวแต่นี่คือทางชอบเชียร์พีนนะกูแรงสัสไม่ซิงกันจัดแต่ผมไม่ขับนะคุณแม่ไม่ให้ครับ
ไม่ผมลง
และเพื่อนสาวผมนี่ก็ปากแดงจัดวงสักกันจัดวงสักกันจัดสวยๆจังนะอีสัส มันเกิดประเด็นไม่ใช่ดาวแต่เรียนก็อยู่บนดาวไม่ใช่ดิน ช่วยไปดิ้นให้เป็นสาวพวกไม่อิสระให้มันได้ยินและนี่คือเสียงจากเด็กวัดสิ่งที่บ่งบอกตัวตนที่เด่นชัดแค่ธรรมดาพวกกูไม่ได้เก่งนะแต่มึงจะไปไอ้สัตว์พวกมึงไม่ใช่เก่งแบบอีกกี้มันเป็นสกอยไปกับผู้ปล่อยผู้ปลาสเกิร์ตอีกกี้ชอบไปสเกิร์ตแต่ผู้บ่อยก็สงสัยไม่เวิร์กไอ้แมนต้องมาต้องเป็นคนดีแต่อยากมีชะนีเลยเปลี่ยนไปเป็นเติร์ดแอบมองเธออยู่ทุกทีแต่ว่าหัวทุกปีเลยซอเฮอซอเฮอ วันวันไม่เรียนแต่ภาษาตื้อเอาแต่งหน้าแต่งตาหรอกอ๋อใจตื้นตื้นเลยไม่ต้องเดืออะไรขึ้นอะไรคืนวัยนี้ใจมันต้องมาก่อนไม่ต้องหยุดพอนะรอเพราะผมมันคือเช็คอ๋อ welcome to Thailand only แต่ถ้าน้องอยู่กับพี่แบบนี้ต้องชนแก้วเอาเชิญส้มโอส้มโอจะเอายังไงน้องไฟยังไงก็ได้สิน้องชมพู่อู้หูอยากได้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 ก็ขาวแบบนี้อยากได้ปากแดงแบบนี้อยากได้นุ่งขาวนุ่งยาวนุ่งสั้นนุ่งสั้นยิ่งชอบ This is the องศา from Thailand ทำไมกูทำไมกูจะเป็นแค่เธอ This is the sound from Thailand ถ้ามึงไม่เคยฟัง มันไม่กูฉันแน่แต่คนของอะไรเพชรแน่อะไรไม่สบายแม่ Let's get it ใครไม่อยากก็อย่าเสือเย็ดแม่เพื่อน